10 เหตุฟ้องหย่าอย่างเข้าใจง่ายนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานทนายกฤษดานะครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับ 10 เหตุฟ้องหย่าอย่างเข้าใจง่ายนะครับ เกี่ยวกับเหตุฟ้องหย่าเนี่ยจะมีอะไรบ้างและจะทำให้ท่านเข้าใจง่ายยังไงนะครับจะมีอะไรบ้างแค่ไหนที่เป็นเหตุฟ้องหย่าได้นะครับเดี๋ยวเชิญไปติดตามรับชมได้เลยนะครับเกี่ยวกับเหตุฟ้องหย่าเนี่ยจะว่าเข้าใจง่ายก็ไม่ง่ายเสียทีเดียวเพราะว่ามีความสลับซับซ้อนความเข้าใจที่ยากขึ้นนะครับเดี๋ยวทนายกฤษดานะครับจะค่อยอธิบายทีละเหตุอย่างเข้าใจง่ายนะครับ ประการแรกเนี่ยในส่วนของการยกย่องหญิงอื่นหรือชายอื่นก็คือต้องยกย่องเสมือนเป็นภรรยาอีกคนนึงนะครับเป็นชู้หรือมีชู้เนี่ยก็คือจะต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นหญิงที่มีสามีแล้วนะครับถึงจะเป็นเหตุฟ้องหย่าได้อันที่2นะครับเป็นการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่นะครับอย่างเช่นค้ายาเสพติดนะครับ ข่มขืนหญิงอื่นอยู่เป็นประจำนะครับกระทำความผิดทางอาญาเนี่ยพวกนี้เป็นการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะครับอันที่3เนี่ยทำร้ายร่างกายหรือทรมานจิตใจนะครับถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าต้องเป็นการร้ายแรงถึงจะฟ้องหย่าได้นะครับ หมิ่นประมาทหรือเหยียดหยาม คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็คือด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายเป็นการหมิ่นประมาทอะไรนะครับพวกนี้ฟ้องหย่าได้นะครับอันที่4นะครับจงใจทิ้งร้างเกินกว่า1ปีจะต้องเป็นการจงใจทิ้งร้างคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเกินกว่า1ปีเป็นระยะเวลาติดต่อกันถึงจะฟ้องหย่าได้นะครับในข้อ4ของมาตรา1516เนี่ยประการเดียวกันก็คือต้องคำพิพากษาจำคุกเกินกว่า1ปีตรงนี้ฟ้องหย่าได้หากได้รับความเดือดร้อนเกินควรนะครับ ประการต่อไปนะครับสมัครใจแยกกันอยู่เกิน3ปีเพราะไม่อาจอยู่ร่วมกินกันอย่างฉันสามีภรรยาได้เป็นระยะเวลาติดต่อกันเกิน3ปีองค์ประกอบของข้อกฎหมายนะครับจะต้องมีองค์ประกอบในข้อนี้3อย่างคือ1ต้องเป็นการสมัครใจแยกกันอยู่ทั้ง2ฝ่าย2เนี่ยเป็นระยะเวลาติดต่อกันเกินกว่า3ปีนะครับและไม่สามารถอยู่กินฉันสามีภรรยาต่อไปได้นะครับ อันที่5นะครับถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญการที่ศาลจะสั่งให้เป็นคนสาบสูญได้นะครับจะต้องมีคำพิพากษาหากไม่มีคำพิพากษาฟ้องไม่ได้นะครับ อันที่6นะครับไม่ช่วยเหลืออุปการะหรือเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งเกินสมควรหรือกระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นสามีภรรยากันนะครับก็เป็นเหตุฟ้องหย่าได้นะครับอันที่7นะครับวิกลจริตติดต่อกันเกินกว่า1ปีนะครับฟ้องหย่าได้นะครับอันที่8นะครับผิดทันบนหรือเงื่อนไขที่ตกลงกันทำเป็นหนังสือไว้ก็ฟ้องหย่าได้นะครับอันที่9นะครับเป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรงคำว่าโรคติดต่อเนี่ยครับจะต้องเป็นประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขว่าเป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรงนะครับอันที่10เนี่ยไม่สามารถร่วมประเวณีได้ตลอดกาลก็เป็นเหตุฟ้องหย่าได้นะครับ สำหรับเหตุฟ้องหย่าเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยจะต้องสอบข้อเท็จจริงและดูเป็นรายๆไป ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าคดีท่านจะต้องใช้เหตุนี้โดยเสมอไปนะครับคำแนะนำของทนายกฤษดานะครับ หากท่านมีปัญหาและต้องการฟ้องหย่านะครับ สามารถปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 089-142-7773 นะครับ หรือ ไลน์ ID @lawyer.in.th นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝาก ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ